เดินทางไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ มาฮอดอิตาลีกะต้องเฮ็ดงานทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปบ้านก็หัวเตินหัวเติน กลับมาก็เมื่อยค่ะ <laughs> เมื่อยเหมือนเดิม เหนื่อยเหมือนเดิมเนาะ บรรยากาศสวยงามบ่ อันนี้บ่ค่อยงามปานใดค่ะ บ้านฝั่งนี้สวยสวย <coughs> จะไปโรงงานนะคะ ไปทำงาน อาจจะขรุขระนิดหน่อย เข้ามาในซอยแล้ว ผ่านที่สวยๆ มาแล้ว ลืมถ่ายค่ะ เพิ่งมาคิดได้เนาะค่ะ ปู๊นก็ตึกเนาะค่ะเนาะ โรงงานก็ปู๊นไปไกลๆ พุ้นเนาะค่ะเนาะ เดินไปเรื่อยๆ นั่งรถเมล์มานะคะ เราต้องอดทนนะคะ มาอยู่ต่างประเทศก็อย่างนี้แหละ <laughs> เห็นบ่คะ เห็นบ่ ชีวิตคนต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ผ่านต้นบักกอกค่ะ เห็นลูกมันบ่ ลูกบักกอกเด้อนะ ต้นบักกอก ต้นบักกอกเด้อค่ะเด้อ อันนั้นคล้ายๆ ต้นหางนกยูงบ้านเฮาเลยค่ะข้างหน้า เจอน้องเหมียวสองตัว น้องเหมียวตกใจ เห็นไหม ตัวเล็กๆ เนี่ย ไกลๆ พุ้นค่ะ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะค่ะ เดินใจเย็นๆ เวลาเหลือตั้งเยอะ รถมีแต่ช่วง 6 โมง 45 มาถึงกะ 7 โมง 10 นาทีค่ะ ย่างมาอีกอะ 30 นาที บ่ถึงดอก ย่างเล่นๆ มาแล้วเนาะ บ่ต้องฟ้าว ประมาณ 15 นาทีนี่ล่ะ โซนนี้ก็เป็นโรงงาน แถวนี้เป็นโรงงานค่ะ ได้ยินเสียงบ่ แจ๊ดๆ นี่ ข้างหน้านั่นก็โรงงานหมดเนาะค่ะเนาะ โซนนี้เป็นโซนโรงงานเด้อค่ะเด้อ โรงงานก็พู้นอยู่ไกลๆ พุ้นละของเจ้าของ ย่างไปอีกสักพักเนาะค่ะเนาะ เอาล่ะค่ะ สิถึงโรงงานแล้วเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ล่ะพุ้นนะ ข้างหน้า แป๊บๆ อีกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ถึงโรงงานแล้วเด้อจ้ะเด้อ